สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำก่อนใช้สินค้านั่นก็คือนำมาร์กไปแช่ในตู้เย็นช่องปกติเป็นเวลาหนึ่งวันนะคะ เพื่อให้สารสกัดออกฤทธิ์และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ และอย่าลืมเขย่าก่อนใช้นะคะ เพื่อให้สารสกัดเข้ากันประมาณหนึ่งนาทีแบบนี้นะคะ จากนั้นบีบครีมลงฝ่ามือได้เลยค่ะ และวอร์มเนื้อครีมให้เข้ากันค่ะ ต่อมาทดสอบผิวก่อนใช้กันค่ะ ป้ายครีมมาร์กลงบริเวณใต้ท้องแขน สองถึงสาม จุดนะคะ เพื่อทดสอบอาการแพ้ค่ะ จุดที่หนึ่งทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที จุดที่สองทิ้งไว้ สามสิบ นาที และจุดที่สามทิ้งไว้ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วเช็ดออก แล้วสังเกตผลลัพธ์ว่าจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง และจุดที่สาม จุดไหนเห็นผลชัดเจนสุดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ห้า นาทีไม่แพ้แต่ไม่เห็นผล สิบห้า นาทีไม่แพ้และเห็นผลชัดเจน ใช้ครั้งต่อๆไปก็ใช้ครั้งละ สิบห้า นาทีอาทิตย์ละครั้งนะคะ วิธีใช้สำหรับผิวหน้านะคะ ท่านใดที่แต่งหน้าเป็นประจำนะคะ แอดมินแนะนำว่า cleansing เครื่องสำอางออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วซับหน้าให้แห้งค่ะ จากนั้นนะคะ พอกครีมมาร์กหนาๆทั่วบนใบหน้าเลยนะคะ เว้นบริเวณปากและรอบดวงตานะคะ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แอดมินทิ้งไว้ สิบห้า นาทีครบกำหนดเวลาแล้วนะคะ ใช้สำลีแห้งเช็ดครีมออกให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นค่อยล้างด้วยน้ำและโฟม เพื่อป้องกันไม่ให้ครีมเข้าดวงตานะคะ ทำต่อเนื่องอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ หลังใช้เสร็จอย่าลืมนำมาเข้าตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะ เพราะรักษาสารสกัดให้คงคุณภาพยาวนานขึ้นค่ะ ข้อแนะนำนะคะ ระวังอย่าให้ครีมเข้าตาและปากนะคะ หากเข้าให้รีบล้างออกทันทีเลยค่ะ ห้ามสูบดมและห้ามมาร์กตอนกลางวันนะคะ ช่วงที่มีแดดแรงหรือไอแดดค่ะ ใครมีคำถามอยากปรึกษาเพิ่มเติมหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอัดคลิปตอบคำถามให้นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ